รังมันกลมเกลียว เป็นครอบครัวสมานฉันท์ ดุจเป็นพี่น้องท้องเดียวกัน อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นรื่นรม
ไม่มีมลภาวะ ดินอากาศฟ้าแจ่มใส
ทั้งสามฤดูเป็นฤดูสบายเหมาะแก่การหยุดใจเรียนรู้ ประพฤติธรรม
ยุคพระศรีอริยเมตไตร อีกไม่นานอีกไม่นานอีกไม่นานเท่าใด
อีกไม่นาน
อีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
อีกไม่นานอีกไม่นานยุคพระศรีอริยเมตไตร
อีกไม่นานอีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยเศษเท่านั้นเองเท่านั้น
เมื่อใดก็ตามที่พระโพธิสัตว์ได้ตั้งความปรารถนา ที่จะออกจากคุกแห่งวัฏสงสาร และอาสาที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายออกจากคุกแห่งวัฏสงสารไปด้วยกัน ท่านก็จะมุ่งหน้าสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลัง และทำอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันมาตลอดทุกภพทุกชาติที่ตัวท่านได้ถือกำเนิดมานะจ๊ะ แต่ถึงกระนั้น ด้วยความที่ระยะเวลาในการสั่งสมบารมี เพื่อจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย จะต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมบารมี อย่างน้อย ถึง20อสงไขยมหากัป กับอีกเศษแสนมหากัป ซึ่งมันยาวนานมาก จึงไม่แน่เสมอไปว่า พระโพธิสัตว์หรือบุคคลที่ตั้งความปรารถนา ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมีกำลังใจและก็มีความอดทนเพียงพอที่จะเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทาง นั่นก็คือการได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันทุกคนหรือเปล่านะจ๊ะ บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ เดินทางไม่ตลอด นี่แหละจ๊ะเนื่องจาก เส้นทางในการสร้างบารมีเพื่อที่จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นไปด้วยความยากลำบากและก็มีอุปสรรคนานับประการ แบบเกินคำบรรยาย คนที่จะเดินทางไปถึงจุดหมาย ปลายทางสูงสุดนี้ได้ จะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ด้วยความเพียรพยายาม และความอดทนอย่างแรงกล้า ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้มีพระโพธิสัตว์หลายๆท่าน เกิดอาการถอดใจ ที่จะเดินทางไปสู่จุดหมาย อันสูงสุด นั่นก็คือการได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยากเป็นแต่บางทีก็ละความปรารถนานั้นกลางคันเนาะ ยกตัวอย่างเช่นมีพระโพธิสัตว์บางท่าน ซึ่งในช่วงเริ่มต้นท่านก็ตั้งความปรารถนา อยากที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ต่อมาภายหลังท่านก็เกิดอาการถอดใจ เพราะระยะเวลาในการสั่งสมบารมี เพื่อที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มันช่างสิยาวนานเหลือเกินนี่นะ ด้วยเหตุนี้เองท่านจึงล้มเลิกความคิดที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกลับตั้งความปรารถนาเป็นพระอรหันตสาวกเข้ามาแทนที่ อยากเป็นพระอรหันต์แทนที่จะเป็นพระบรมครูก็ขอมาเป็นนักเรียน หลังจากนั้นเป็นต้นมาท่านก็ได้สั่งสมบุญสร้างบารมี เพื่อจะได้เป็นพระอรหันตสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ตามทันไหมจ๊ะ ด้วยความที่เส้นทางในการสร้าง บารมีเพื่อที่จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นไปด้วยความยากลำบากแล้วก็มีอุปสรรค นานาประการนี้เอง จึงเป็นเสมือนบททดสอบ ความมุ่งมั่นตั้งใจความเพียรพยายาม และความอดทนของพระโพธิสัตว์ ผู้ตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตว่า ใครมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความเพียรพยายามและความอดทนมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากพระโพธิสัตว์ท่านใดผ่านบททดสอบนี้ และสามารถสร้างบารมีได้ครบถ้วนทุกประการ พระโพธิสัตว์ท่านนั้นก็จะได้รับการยืนยันหรือได้รับพุทธพยากรณ์ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งว่า ในอนาคตการภายภาคพึงหน้า ท่านจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมดังความปรารถนาอย่างแน่นอน นี่เนาะ ต้องผ่าน ตรงนี้จ้ะ พระบรมครู ทรงพยากรณ์นี่เนาะ แต่ถ้าพระโพธิสัตว์หรือบุคคลที่ตั้งความปรารถนา ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตท่านใด มีความมุ่งมั่นตั้งใจด้วยความเพียรพยายาม และความอดทนยังไม่ถึงที่สุด พระโพธิสัตว์ท่านนั้นก็จะยังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านจะต้องฝึกฝนอบรมตนเองให้มีความ มุ่งมั่นตั้งใจ ในความเพียรพยายามและความอดทนให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีก อย่างสมมติเราตั้งใจที่จะไปที่สุดแห่งธรรม แต่ว่าโอ้ เมื่อไรก็ไม่ทราบนี่เนาะ บางทีอาจจะถอดใจ ขออยู่ในภูมิของ ภาคโปรด อาจจะถอยมาเหลืออยากเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งในอนาคต แต่พอการเวลาผ่านไปเนี่ยเจออุปสรรคของชีวิต ในการสร้างบารมีมากมาย เพราะกิเลส ที่อยู่ในใจ บังคับไว้เนี่ย ก็อาจจะลดภูมิลงมาดังกล่าว เป็นพระอรหันตสาวก อย่างนี้นะจ๊ะ และในกลายมุ่งมั่นที่ จะไปที่สุดแห่งธรรมนั้น ยิ่งกว่าเคี้ยวเพชรแทนข้าว นี่นะจ๊ะ เรามาต่อนิดนึงจ้ะเพราะถ้าพระโพธิสัตว์ท่านใดยังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ท่านนั้นก็ยังไม่แน่ว่าจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์ที่ยังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์ จึงต้องเร่งสั่งสมบุญ สร้างบารมีกันต่อไป จนกว่าจะถึงวันที่ท่านจะได้รับพุทธพยากรณ์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต นี่จ้ะ ภาคปราบจะมีพุทธพยากรณ์ไหมน้อ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้เอง จึงสามารถแบ่งระดับความเข้มข้นในการสร้างบารมี ของพระโพธิสัตว์ออกเป็นสองประเภท ได้แก่ ประเภทแรกเรียกว่าอนิยตโพธิสัตว์ นี่นะจ๊ะเขียนอย่างนี้นะจ๊ะ อนิยตโพธิสัตว์ หมายถึงพระโพธิสัตว์ที่ยังไม่เคย ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งเลย เพราะความเข้มข้นในการสร้างบารมี ของพระโพธิสัตว์ประเภทนี้ ยังไม่ถึงระดับที่จะได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ ก็ต้องสร้างกันต่อไปเนาะ ดังนั้นพระโพธิสัตว์ที่ยังเป็นประเภทอนิยตโพธิสัตว์ จึงยังไม่แน่ว่าจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตหรือเปล่า ถึงแม้ท่านจะมีน้ำใจอันเด็ดเดี่ยวแล้วก็สั่งสมบารมีมาหลายอสงไขยแล้วก็ตาม แต่ท่านก็เป็นได้เพียงแค่ผู้ที่มีความตั้งใจ ที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมี เพื่อที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง เท่านั้น คือมีความตั้งใจดีเนี่ย แต่ก็ยังไม่แน่ว่าจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือไม่ โอ้โหตั้งใจเด็ดมากเลย ถ้ายังเวียนว่ายแต่เกิดในภพสามซึ่งมันยังไม่ปลอดภัย เพราะว่าชีวิตตกอยู่ภายใต้ กฏแห่งกรรมหรือลอบกรรมมา ตกภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วก็ตกอีกหลายกฎเกณฑ์ แล้วก็ยังมี ความโลภความโกรธความหลงบังคับอยู่ตลอดให้สร้างกรรม แล้วก็มีวิบากรองรับ โอ้เยอะแยะไปหมดเลย ตรงนี้จ้ะ เราถึงตรงนั้นบางทีมันลืมเหมือนกันเนอะ มันทำให้ลืม เผลอๆไปประเภทที่สองเรียกว่านิยตโพธิสัตว์นี่สะกดอย่างนี้นะจ๊ะ หมายถึงพระโพธิสัตว์ที่สั่งสมบารมีจนได้รับพุทธพยากรณ์ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว พระโพธิสัตว์ท่านใดที่ได้ ชื่อว่า นิยตโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ท่านนั้นจักได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตอย่างแน่นอน สำหรับพระโพธิสัตว์ที่เป็นนิยตโพธิสัตว์นั้น จะต้องเป็นผู้ที่เคยผ่านการสร้าง มหาทานบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งมาก่อน เมื่อได้สร้างมหาทานบารมีแล้วเนี่ย ก็ได้ตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตามทันไหมจ๊ะ เร็วไปไหมจ๊ะเดี๋ยว เมื่อได้ตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะทรงตรวจตราดู ผังแห่งความเป็นพระพุทธเจ้า ดู ความปรารถนาเขาด้วยอนาคตังสญาณอันบริสุทธิ์ของพระองค์ว่า บุคคลผู้นี้จะมีกำลังบุญและกำลังบารมี เพียงพอที่จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต หรือไม่ คือภาพจะปรากฏเกิดขึ้น อย่างไม่มีอะไรกำบังได้นี่นะจ๊ะ ตรวจตรามองไป ในช่วงระยะที่ ตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อหน้าพระพักตร์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเนี่ยนะจ๊ะ จะทรงตรวจดูในข่ายพระญาณของท่าน แล้วก็จะเห็นภาพขึ้นมา ถ้าเป็นผังกำลังบุญบารมีก็จะปึ๊กไปตรงนั้นเลย เมื่อพระองค์ทรงเห็นว่าบุคคลผู้นี้เนี่ย กำลังบุญและกำลังบารมีเพียงพอที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตแล้วเนี่ย พระองค์ก็จะทรงประทานพุทธพยากรณ์ หรือตรัสบอกเหตุการณ์ในอนาคตโดยละเอียด เช่น ท่านผู้นี้จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าอะไร จะมีพุทธมารดาพุทธบิดาพระนามว่าอะไร จะมีพระอัครสาวกพระอัครสาวิกา ชื่อว่าอะไร และจะต้องใช้ระยะเวลาจากนี้อีกนานเท่าไหร่จึงจะสมความปรารถนาเป็นต้น นี่คือความอัศจรรย์ของพุทธพยากรณ์เนี่ย ที่โอเห็นทั้งชื่อทั้งนามสกุลสถานที่เกิดอะไรต่างๆยุคนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ยังไม่เห็นท่านใดกล้าพูด กับสาวกอย่างนี้เนาะ เห็นจะมีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละจ้ะ นี่ไง คือสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้
DMC DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC DMC The only one. The only one channel.